กลับมาอยู่ต่อกับวันบันเทิงนะครับ ช่วงนี้เราจะพาคุณผู้ชมนะครับไปดูลุคใหม่ของหนุ่มณัฐ ศักดาทรนะครับเขาจะมาพร้อมกับซิงเกิลใหม่นะครับรักเธอคนเดียว One Love จะเป็นยังไง วันนี้เรามีเบื้องหลังมาให้ชมกันครับ
กำลังจะมีผลงานใหม่ออกมาให้แฟนเพลงได้ติดตามกันเร็วๆนี้สำหรับนักร้องหนุ่มณัฐ ศักดาทรภายใต้สังกัดค่ายมิวสิคครีมล่าสุดก็ได้ทำการ screen test look หรือปรับลุคใหม่เพื่อให้เข้ากับซิงเกิลใหม่ที่ใช้ชื่อเพลงว่ารักเธอคนเดียว One Love
วันนี้ก็เข้ามาทำเขาเรียกว่า screen test ครับ screen test ไม่ใช่ screen test เพื่อเป็นนักร้องนะ แต่เป็น screen test เหมือนตอนนี้เรามีซิงเกิลใหม่ที่ทำเสร็จแล้ว แต่ว่าก็ต้องมาลองว่าเฮ้ยเสื้อผ้าแบบไหนทรงผมแบบไหนลุคแบบไหนที่มันจะเข้ากับเพลงนี้ หลักๆมันจะเป็นเป็นสามหมวดครับ มีมีหมวด elegant ที่เป็นแบบ smart smart เท่ๆหน่อยอะไรเงี้ยครับ ดูแบบเรียบร้อยคุณชายนิดนึงแต่อย่างอันเนี้ยอันนี้นี่เป็นหมวด casual ละที่มันจะดูเข้าถึงได้มากขึ้นนิดนึง แล้วอีกหมวดก็เป็นพวกสปอร์ตอะไรเงี้ยครับ คือซิงเกิลใหม่เนี่ยนะครับอบอกก่อนชื่อเพลงว่ารักเธอคนเดียวนะครับ แล้วก็จะมีชื่อโค้ดเป็นภาษาอังกฤษว่า One Love อ่าซึ่งเพลงนี้มันก็จะเป็นเพลงแนวโรแมนติกร็อกซึ่งก็จะต่างจากเพลงป๊อปก่อนๆของผม เพราะว่าเพลงนี้มันจะมีความเป็นป๊อปร็อกเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ย แต่ก็เป็นเป็นเพลงรักที่ มีมีความเข้มแข็ง มีความเท่อยู่ในนั้น แล้วก็เพลงนี้ได้พี่พลคลาชมาเป็นโปรดิวเซอร์ให้ ส่วนเรื่องก็คือแต่งทำนองเองครับผมเพลงนี้แล้วก็มี มีเขียนเนื้อนิดหน่อยบางประโยคอะไรเงี้ยไปแก้ๆเขาเนี่ยครับ แล้วก็เรื่องดนตรีอะไรเงี้ยก็คุยกับพี่พลเรื่อง reference อะไรต่างๆ
ซึ่งนอกจากเสื้อผ้าหน้าผมแล้ว ความพิเศษก็ยังอยู่ที่การทำเฮนน่า paint เป็นคำว่า One Love ตรงหน้าอกแน่นๆของหนุ่มณัฐนี่แหละค่ะ
ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กับการ paint คำว่า One Love นะครับ ลงกลางอกเลยนะฮะช่วงวินาที paint คืออะไรที่เกร็งมากนะครับ เพราะว่าคือไม่กล้าขยับอะกลัวขยับแล้วเดี๋ยวคำมันเบี้ยวอะไรเงี้ยมันจะไม่สวยนะครับ เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าโปสเตอร์จะออกมาเป็นยังไงยังไงก็ฝากติดตามนะครับซิงเกิลใหม่รักเธอคนเดียวหรือ One Love นะครับ กับลุคใหม่ด้วยที่มากับเพลงนี้นะครับ ต้นมกราได้ฟังกันแน่นอน
เกิดป้าเกิดป้า
เขิน
One Love
อยากเขียนมากเลยอ่ะ
นั่นไง
พี่พี่นัทเอาอีกไหมเขียนหลายๆหลายๆคำ
เพิ่มใช่ไหม
อ๋อเดี๋ยวจะเขียนเข้าไปในเสื้อสูทนี้เลยไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างนี้เลย
ทะลุทะลุทะลุโอ้ย
เออนะ เป็นยังไงลุคใหม่พี่นัท
โอ้ยเขามาแบบร็อกเกอร์มากขึ้นนะฮะ รอติดตามแฟนๆรอติดตามนะครับ
แปลกตามากเพราะว่าจากเดิมเราจะเห็นว่าแบบดูเป็นลุคแบบว่าเป็นผู้ชายอบอุ่นอบอุ่น
ป๊อปป๊อป
นะป๊อปป๊อปใสๆคราวนี้เนี่ยมาแบบร็อกนะคะก็ต้องติดตามสำหรับซิงเกิลใหม่ของเขาด้วยละกันค่ะ
ครับ